ผู้หญิงสามารถช่วยตัวเองได้ไหมคะ มันจะเป็นเรื่องที่ผิดบาปหรือเปล่า
งานวิจัยอีกเช่นกันผู้ชายนี่ช่วยตัวเองก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์น้องตังแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะแต่ผู้หญิงเนี่ยช่วยตัวเองประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม
ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งที่ไม่ช่วยตัวเองเนี่ยมีความเชื่อถูกสอนมา
ค่ะ อา
เออและเขาก็ไม่อยากช่วยตัวเองจริงๆนะคะตรงนั้นแต่ว่าการช่วยตนเองนั้นนะคะถ้าสมัยชัญวลีเป็นเด็กเนี่ยไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยเนาะ
ค่ะ
เออแต่ปัจจุบันนี้เป็นเรื่องเหมือนกับธรรมดาเลยนะคะเมื่อเรามีความรู้สึกเครียดมีความรู้สึกต้องการนี่ก็สามารถช่วยตัวเองได้เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> เราเห็นดารานี่ชัญวลีก็รู้สึกว่าเออเราคนละยุคสมัยและดาราบอกเลยว่าหนูช่วยตัวเอง
อา ๆ ค่ะ เรากล้าพูดในเรื่องนี้กันมากขึ้น
ทุกวัน
อา
ใช่ทุกวันนะคะแต่คนที่ไม่รู้หรือว่าไม่เข้าใจว่าเออช่วยทำไงทำไง
อา ๆ ๆ ๆค่ะ
อ่าการช่วยตัวเองก็คือจริงๆก็คือการกระตุ้น
อืม
นะคะปุ่มกระสันจะใช้วิธีใดก็ได้ใช้หนีบใช้เครื่องมือหรือใช้น้ำฉีดอะไรพวกนี้ก็จะทำให้ถึงจุดสุดยอดได้แต่จริงๆการช่วยตนเองเนี่ยน้องตังจะเป็นมากในช่วงวัยรุ่นในช่วงฮอร์โมนเพศพลุ่งพลุกพล่าน
ค่ะ ค่ะ อือๆ
ถ้าในช่วงที่อายุมากขึ้นอาจจะความต้องการทางเพศลดลงตามวัย
รักคืออะไร